อุปทาน รากฐานแห่งความยึดมั่นถือมั่นและบ่อเกิดแห่งทุกข์ อุปทานคืออะไร อุปทานแปลว่าการยึดมั่นถือมั่น หรือการจับแน่นด้วยความหลง ในสุตตนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปทานเป็นเหตุแห่งทุกข์ การปล่อยอุปทานได้จึงพ้นทุกข์ อุปทานไม่ใช่แค่ยึดวัตถุ แต่หมายรวมถึงความคิด ความเชื่อ ความเป็นตัวตน คือการจับสิ่งใดแล้วสำคัญมั่นหมายว่า นี่คือของเรา นี่คือตัวตนของเรา อุปทานเกี่ยวข้องกับทุกข์อย่างไร อุปทานเป็นรากของทุกข์ ตามปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหานิทานสูตรว่า เพราะมีตัณหาจึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานจึงมีภพ ชาติ ชรา มรณะ ทุกข์ ทุกข์ในชีวิตจึงไม่ได้เกิดเพราะเหตุการณ์เสมอไป แต่เกิดจากใจที่ยึดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงด้วยอวิชชาไม่เห็นตามจริง อุปทานมีกี่ประเภทอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าแสดงอุปทานไว้4ประเภทในขันธปริวัตตสูตร คือ 1. กามุปทาน คือยึดในกามสุขรูปเสียงกลิ่นรส 2. ทิฏฐุปทาน คือยึดในความเห็นเช่นความเชื่อผิดๆ 3. ศีลัพพตุปทาน คือยึดในศีลพจน์ผิดๆ เช่น เชื่อว่าบูชายัญแล้วจะพ้นทุกข์ 4. อัตตวาทุปทาน คือยึดมั่นในตัวตน เช่น เราเป็นของเรา เราควบคุมได้ ทั้งสี่ล้วนเป็นรากของความทุกข์ ยิ่งยึดยิ่งเจ็บ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเวียนว่าย อุปทานต่างจากตัณหาอย่างไร ตัณหาคือความอยาก อุปทานคือการยึด หลังจากได้สิ่งที่อยาก เปรียบเหมือนตัณหาเป็นมือที่เอื้อมไปคว้า อุปทานคือมือที่จับไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาคือเหตุให้เกิดอุปทาน อุปทานคือเหตุแห่งภพ หากละตัณหาได้อุปทานก็ไม่เกิด หากละอุปทานได้ทุกข์ย่อมจางคลายลงไปตามลำดับ ทำไมจึงต้องเรียนรู้เรื่องอุปทาน เพราะการเข้าใจอุปทานคือการเข้าใจกลไกของจิต อุปทานทำให้จิตหลงสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตน ซึ่งเป็นรากของความกลัว ความเศร้า ความโกรธ ความทุกข์ทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ทุกข์อันประเสริฐที่สุด คือความดับอุปทาน ดังนั้นหากใครเข้าใจอุปทานได้ย่อมเริ่มเดินบนทางสายกลาง และสามารถเริ่มละทุกข์ได้จากต้นตอของมันจริงๆ อุปทานเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนในคุตกะนิกายอิติวุตกะว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน กล่าวคือ ขันธ์ห้าเป็นเหมือนสนามที่อุปทานเข้าไปยึด จิตจะไปจับว่าร่างกายนี้ของเรา ความรู้สึกนี้ของเรา หรือแม้แต่ความคิดนี้ของเรา ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยง แต่เข้าใจขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตัวตน ก็จะค่อยๆถอนอุปทานออกไป จะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังตกอยู่ในอุปทาน สัญญาณของอุปทานคือ ความหนักในใจ เช่น กลัว เสียใจ อึดอัด จิตจะมีอาการสำคัญมั่นหมายว่าอะไรควรได้ อะไรควรเป็น เช่น หากมีคนตำหนิแล้วเราโกรธ แสดงว่าเรากำลังยึดว่าเราควรถูกชม ไม่ควรถูกตำหนิ นี่คืออัตวาทุปทานแบบหนึ่ง การสังเกตความรู้สึกของตนจึงเป็นวิธีเปิดโปงอุปทานในใจอย่างชัดเจน อุปทานทำให้เวียนว่ายในสังสารวัฏอย่างไร เพราะเมื่อจิตยึดก็เกิดภพ ความเป็น ความมี เมื่อมีภพจึงมีชาติ ชรา มรณะ และทุกข์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนคนที่ยึดเรือเก่าไว้แน่นไม่กล้าลง แม้เรือนั้นจะกำลังจมก็ยังไม่ปล่อย เพราะกลัวจะไม่มีอะไรเกาะ พระพุทธเจ้าตรัสในทาตวิภังคสูตร มัชฌิมนิกาย ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาและอุปทานเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ ผู้ที่ไม่เห็นธรรมตามความเป็นจริงก็จะติดอยู่กับอุปทานโดยไม่รู้ตัว คนทั่วไปสามารถละอุปทานได้หรือไม่ ได้แน่นอนแม้ยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูง เพียงมีสติรู้เท่าทันอารมณ์และฝึกวางความยึดในเรื่องเล็กน้อยก่อน เช่นการให้อภัยคือการปล่อยอุปทานเรื่องเขาทำผิดกับฉัน หรือการไม่ยึดความคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นดังใจ พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้ปล่อยหมดทันที แต่ให้ฝึกวางทีละน้อย จนจิตเบาลง สงบขึ้น และค่อยๆเป็นอิสระ วิธีฝึกละอุปทานเริ่มต้นควรทำอย่างไร เริ่มจากเห็นตามจริง ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน รู้ทันความรู้สึก ความคิด และการยึด เมื่อใดที่เรารู้ว่านี่เรากำลังยึดก็เท่ากับเริ่มถอนอุปทานแล้ว พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตน ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม การเห็นตามจริงนี้เป็นก้าวแรกสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง เหตุใดผู้ปฏิบัติธรรมหลายคนถึงยังละอุปทานไม่ได้ เพราะอุปทานฝังลึกในจิตเป็นชั้นๆ บางคนละกามุปทานได้ แต่ยังมีทิฏฐุปทานหรืออัตตวาทุปทานแฝงอยู่โดยไม่รู้ตัว เช่น คิดว่าเราคือผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีกว่าคนอื่น ก็ยังเป็นความยึดในตัวตน พระพุทธเจ้าตรัสในอคัญญสูตรว่า แม้ความเห็นว่าตนหลุดพ้นแล้วก็ยังเป็นทิฏฐุปทาน หากยังสำคัญว่าเป็นของตน จึงต้องมีสติบวกปัญญา ตรวจสอบความยึดอย่างละเอียดและตรงไปตรงมา อุปทานสามารถแฝงมาในรูปแบบของความดีได้หรือไม่ ได้ นี่คือจุดที่ผู้ปฏิบัติมักพลาด เช่น การยึดในศีลพจน์อย่างเคร่งครัด แต่ขาดเมตตา ขาดปัญญา พระองค์เรียกว่า ศีลพตุปทาน การยึดมั่นในรูปแบบว่าต้องทำเช่นนี้เท่านั้นจึงดี บุคคลบางคนไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ แต่ยังยึดถือความดีของตนด้วยความหลง ก็ยังไม่พ้นทุกข์ ดังนั้นแม้นทำความดีก็ต้องรู้ทันจิตว่าทำด้วยปัญญาหรือทำด้วยการยึดติด จะสังเกตได้อย่างไรว่ากำลังปล่อยวางอุปทานจริงๆ ให้ดูผลที่เกิดกับจิตใจ ถ้าจิตเบาสบายไม่โกรธง่าย ไม่กลัว ไม่คาดหวังมากเกินเหตุ แสดงว่าอุปทานกำลังคลายลง พระพุทธองค์ตรัสในอานาปานสติสูตรว่า เมื่อจิตเป็นอิสระจากอุปทาน จิตจะเบา เย็น สงบ เปรียบด้วยปัญญา การไม่สำคัญมั่นหมายแม้ในความดีของตนเอง คือสัญญาณว่ากำลังเดินสู่เส้นทางแห่งอิสรภาพทางใจ การพิจารณาไตรลักษณ์ช่วยละอุปทานได้อย่างไร เพราะอุปทานเกิดจากความเข้าใจผิดว่า สิ่งนี้เที่ยง สิ่งนี้ควบคุมได้ สิ่งนี้เป็นของเรา แต่ไตรลักษณ์คือธรรมชาติแท้ของสรรพสิ่งที่ตรงข้ามกับความยึดมั่น อนิจจังคือสิ่งใดไม่เที่ยงก็ไม่ควรยึด ทุกขังคือสิ่งใดเป็นทุกข์ก็ไม่ควรยึด อนัตตาคือสิ่งใดควบคุมไม่ได้ก็ไม่ใช่ของเรา ดังนั้นการพิจารณาไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้งจะนำไปสู่การคลายอุปทานโดยตรง พระอรหันต์ละอุปทานได้อย่างไร พระอรหันต์คือผู้เห็นธรรมตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ ท่านเห็นว่าขันธ์ห้าทั้งปวงไม่ใช่ตน ไม่ควรยึด จึงไม่มีตัณหา ไม่เกิดอุปทาน ไม่ปรุงแต่งอีกต่อไป ดังพระองค์ตรัสในคุตตกนิกายธรรมบทว่า ผู้ใดไม่มีอุปทานในโลกนี้ ผู้นั้นชื่อว่าไม่มีเชื้อแห่งการเกิดอีก นั่นคือภาวะที่จิตหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง เย็นสงบและเป็นอิสระอย่างแท้จริง การละอุปทานจำเป็นต้องละทั้งหมดในทันทีหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องละทั้งหมดในทันที พระพุทธองค์ทรงสอนการละอุปทานอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยใช้สติและปัญญานำทาง เหมือนการแกะเชือกหลายเงื่อน ต้องค่อยๆคลายแต่ละปมด้วยความเข้าใจ ในอุปทานสูตรแห่งสังยุตตนิกายพระองค์ตรัสว่า บุคคลผู้มีปัญญาย่อมพิจารณาเห็นอุปทานทีละขั้น แล้วจึงละได้โดยลำดับ จึงควรเริ่มฝึกละในสิ่งที่เบา ละได้ง่ายก่อน แล้วค่อยฝึกกับอุปทานที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างอุปทานกับการเวียนว่ายในสังสารวัฏคืออะไร อุปทานคือตัวสร้างภพ และภพคือที่ตั้งของชาติ เมื่อยังมีชาติก็ต้องมีชรามรณะ โสกะ ทุกข์ โทมนัส กล่าวโดยสรุปก็คือ อุปทาน สร้างภพ สร้างชาติ สร้างชรามรณะ ดังที่แสดงในปกิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนแห่งพระพุทธเจ้า เมื่อไม่มีอุปทาน ภพก็ไม่เกิด ชาติก็ไม่เกิด ทุกข์ทั้งปวงจึงดับ นี่คือการดับทุกข์ที่ต้นตออย่างแท้จริง การเห็นอุปทานกับการเห็นอนัตตาสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะสิ่งที่เราไปยึดว่าเป็นของเราล้วนเป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นแท้ เมื่อปัญญาเห็นว่าขันธ์ทั้งห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนไม่ใช่ตัวตน อุปทานก็ไร้ที่ตั้ง พระองค์เปรียบไว้ว่า เหมือนคนหลงคิดว่าฟองน้ำคือน้ำ แต่เมื่อหยิบดูจริงๆ ก็รู้ว่าไม่มีอะไรให้จับต้องจริง อุปทานจึงเกิดจากอวิชชาและดับไปได้โดยวิชชา เมื่อหมดอุปทานแล้วจิตจะเป็นอย่างไร จิตจะเป็นอิสระโดยสิ้นเชิง เย็นสงบ และไม่ผูกพันกับสิ่งใดในโลก แม้สิ่งใดจะเกิดขึ้นก็เป็นเพียงสิ่งเกิด ดับในธรรมชาติ ไม่เกี่ยวข้องกับเรา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงพระอรหันต์ว่า เหมือนใบบัวไม่เปียกน้ำ จิตของท่านไม่เปียกโลก นี่คือสภาวะวิมุตติหรือหลุดพ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่การหลีกหนีโลก แต่เป็นการอยู่เหนือโลกโดยไม่เป็นทุกข์ เป้าหมายสูงสุดของการละอุปทานคืออะไร เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน ภาวะที่ไม่มีตัณหา ไม่มีอุปทาน ไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีอะไรให้ผลัก นิพพานไม่ใช่การดับชีวิต แต่คือการดับเชื้อแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าตรัสในอริยสัจสูตรว่า นิพพานเป็นธรรมที่สงบ เย็น บริสุทธิ์ ไร้การปรุงแต่ง ไม่เกิด ไม่ดับ ผู้ที่เข้าใจอุปทานตามความเป็นจริง และละได้ด้วยปัญญา จะสัมผัสนิพพานแม้ยังดำรงอยู่ในโลกนี้ สรุปธรรม อุปทานไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือแรงเกาะยึดที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์อยู่ทุกวัน จากการยึดในร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ความเชื่อ ไปจนถึงตัวตนที่เราหวงแหน แต่เมื่อเราเริ่มสังเกต เริ่มเข้าใจ เริ่มวาง จิตจะค่อยๆเป็นอิสระ เบา เย็น และพบกับความสุขที่ไม่ต้องมีสิ่งใดมาเติมเต็ม เส้นทางนี้คือการฝึกเห็นตามจริง ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน อุปทานนี้จึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่จะพาเราสู่เส้นทางแห่งอิสรภาพ ถ้าเรากล้าดูมันด้วยใจที่มีสติและปัญญา หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ต่อให้คนที่คุณรักเพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิตขอทุกท่านมีสติมีปัญญาและเดินทางธรรมอย่างมั่นคงแล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่งแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสาธุ